สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสาม นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามพี่น้องคะในศาสตร์ของตัวเลขนั้นเนี่ยก็มีนัยยะสำคัญอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่ฝังหัวนะคะและก็บอกว่าเป็นหมายเลขที่ไม่ดีก็คือหมายเลข สิบสาม นะคะแล้วก็ศุกร์สิบสามอีกต่างหากจริงๆแล้วเนี่ยดีหรือไม่ดีอยู่ที่การนะคะใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะโดยหลักค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่ ก็ดีนะคะก็คือหมายถึงว่าถ้าถึง สิบสาม นั้นเนี่ยเป็นการเตือนย้ำๆว่าในวันที่ สิบสาม โดยเฉพาะวันศุกร์นะคะเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะในวันนี้ฉะนั้นใครที่กำลังจิตตกในเรื่องของศุกร์สิบสามนะคะพี่น้องนะก็อย่าได้จิตตกค่ะพี่น้องเราต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะคะก็คือใช้ชีวิตตามหลักของพระพุทธองค์นะคะพระพุทธเจ้าของเราก็คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในทุกเรื่องและก็สัมมาอาชีพปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเราก็จะรอดในทุกวันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะวันนี้เริ่มต้นก็พูดเป็นรกติสอนใจกันหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าอย่าว่าป้าหมอเนาะเนื่องจากว่าป้าหมออายุอานามก็แก่แล้ว <laughs> นะคะแล้วก็ปรารถนาดีกับพี่น้องทุกท่านนะโดยเฉพาะพี่น้องแฟนคลับนะคะน่ารักน่ารักนะติดตามกันมาดูกันมานะคะและก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและก็ขอโทษนะคะพี่น้องคะในบางครั้งนั้นหนึ่งลงพลิกจ้าสองพูดผิดถูกบ้างอะไรบ้างนะคะยังไงแล้วก็ต้องขออภัยเป็นแนวทางทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะ และก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะก็จะดูให้นะคะเป็นแนวทางอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะขออนุญาตจับไพ่แทนขยับหน่อยหนึ่งนะคะอ่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นแบบไหนดูกันเปิดไพ่นะคะนี่พี่น้องวันอาทิตย์ขึ้นในเรื่องของการงานนะในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะถ้าไพ่ไม้เท้าขึ้นนะพี่น้องคะก็เกี่ยวกับเรื่องงานกิจการนะคะและก็เรื่องของถ้วยก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการคิดความคิดในลักษณะของการคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วจิตตกนะคะหรืออย่างนั้นแต่ถ้าทำนายไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ทำนายได้ในลักษณะว่าถ้าใครที่มีความหลังกับใครและก็ความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะห่างเหินไปสักระยะหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดรักหวนได้อ่ะประมาณนั้นด้วยความที่มีนะคะความผูกพันกันอยู่นะคะก็คือในเรื่องลูกบ้างในเรื่องกิจการบ้างในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆในอดีตนั่นเองนะคะอันนี้เหมือนกับการสอนดูดวงเลยนะเออไม่เป็นไรค่ะดวงทุกวันเนี่ยบางท่านก็อ่านไพ่ได้แล้วเนาะพี่น้องวันอาทิตย์นะส่วนหกไม้เท้า หกไม้เท้าก็คือเกี่ยวกับงานกิจการเกี่ยวกับเรื่องของข่าวนะคะที่เรารออยู่พี่น้องวันอาทิตย์รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีหรือเป็นการเดินทางก็ได้นะถ้าจะ พูดถึงเรื่องของกิจการก็พูดได้ในลักษณะว่าถ้าใครที่จะทำกิจการที่เป็นการร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมแรงนะคะในส่วนของเครือข่ายก็นะคะตอบโจทย์ได้เหมือนกันเนาะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะส่วนไพ่สรุปดีบ้างนะคะก็คือเรื่องของเงินพี่น้องวันอาทิตย์การเงินแจ่มนะในวันพรุ่งนี้ใครจิตตกรอข่าวเรื่องการเงินอยู่ก็จะได้กังวลเนาะสบายใจนอนได้หลับนะคะเงินเข้าแน่ในวันพรุ่งนี้นะคะเงินสดๆด้วยนะคะสำหรับเก้าเหรียญนะคะอ่าเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดใบหนึ่งละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเก้าห้าหกเก้า เก้าห้าหกเก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์เรื่องงานก็แจ่มนะคะอ่ายังมีไฟมีพลังมีงานเข้ามีโปรเจกต์งานนะคะและเรื่องของการเงินก็โอเคขึ้นนะดีขึ้นนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะการเงินเริ่มที่จะนะคะตั้งดีนั่นเองนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้เงินอย่างที่เราตั้งใจได้นั่นเองเนื่องจากว่าเงินนะคะมีส่วนที่จะต้องมีรายจ่ายนั่นเองค่ะพี่น้องวันจันทร์เรื่องของงานกิจการเรื่องของบริวารก็สามารถควบคุมได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าเป็นผู้รับผิดรับชอบแทนผู้อื่นนะคะส่วนให้เงินนะคะให้ในความมั่นคงของกิจการดีเยี่ยมนะโชคดีในเรื่องของ ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกรวมถึงพี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าขายที่ดินก็จะได้คำตอบราคานะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์โอเคค่ะนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะคะและก็แปดศูนย์ หนึ่งสี่ แปดศูนย์ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารนะคะอ่าดวงโอเคค่อนข้างจะพลิกๆนะคะพลิกไปในทางที่ดีนะนี่อย่างนี้นะคะให้โชคดีขึ้นตัวตนโชคดีนะคะอ่าทุกอย่างมีทางออกนะมีปัญหาก็แก้ไขได้มีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆกิจการใหม่ได้รับหน้าที่ตำแหน่งการงานใหม่แล้วดีด้วยนะคะพี่น้องคะสอบงานติดสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของการที่ทำอะไรที่เอาแต่ใจเหมือนเด็กๆเนี่ยเห็นไหมคะใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนเด็กไม่ได้ขาดเหตุผลไม่ได้จะทำให้เราเสียการนะคะแล้วก็มีคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะทำนายแค่นี้ก็ถือว่าดีนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะพุธกลางวันก็โอ้ยนะค่อนข้างที่จะดุเดือดนะอารมณ์ด้วยนะคะพลังเยอะนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็มีความกังวลลึกๆนะแล้วก็มีหนึ่งอย่างสองอย่างให้พี่น้องวันพุธกลางวันเลือกในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีงานที่จะต้องเคลียร์ด้วยลำพังคนเดียวนะคะงานเยอะงานยุ่งนะคะแล้วก็ทุกอย่างต้องทำด้วยคนเดียวแล้วก็หนักด้วยนะคะอ่าฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังหนึ่งเรื่องอารมณ์สองเรื่องของว่าสุขภาพเนาะทำงานหนักในอย่างนี้กระดูกสายตาดวงตาได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ส่วนไพ่สรุปนะคะออกมาบอกว่าไพ่แนะนำบอกว่าให้หาเวลาพักผ่อนบ้างออกนอกพื้นที่บ้างนะคะอืมพักผ่อนนะคะพักร่างพักผ่อนนะอารมณ์ดีๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในการตัดสินใจของเราเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นจำเป็นที่จะต้องเริ่มใหม่หรือนับศูนย์ใหม่นี่นะคะไพ่ก็บอกว่าอ่ะคุณควรที่จะเริ่มใหม่นะและดีนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สองและก็เจ็ดศูนย์ค่ะสี่สองเจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืน พุธกลางคืนนั้นขึ้นไพ่ครอบครัวดีนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะไพ่เดินทางขึ้นสองใบเลยนะคะไปอย่างเร่งด่วนนะคะมีแปลนเดินทางนะคะไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอืมแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้รถใช้ถนนในวันพรุ่งนี้ก็อย่าขับรถเร็วให้ระมัดระวังตัดสินใจอะไรในวันพรุ่งนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะคะพี่น้องนะแล้วก็ไพ่เงินขึ้นดีคิดวิธีการหาเงินก็จะมีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้านะคะนะเจ็ดเหรียญเงินกองเต็มเลยนะคะให้พี่น้องวันพุธกลางคืนนะลงมือหาได้เลยค่ะนะคะเรื่องการเงินวางแผนในการขยับขยาย หาวิธีการหาเงินก็จะมีอยู่จริงนะคะพี่น้องนะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นอ่า คือไพ่ในลักษณะของการติดดาบเนาะติดดาบนั่นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารับภาระไว้หนักหนาสากัน แล้วก็รับเองกลุ้มเองเครียดเองทางออกไม่ค่อยมีคิดวนไปวนมาหรือปัญหาเดิมๆนะคะเราไม่สามารถที่จะออกจากปัญหาเดิมๆได้ว่าอย่างนั้นนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนี้หนักหนาในความรู้สึกว่าหนักมากนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวหรือหาผู้ช่วยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะ ถ้าเราหนักอยู่คนเดียวนี่เราก็จะไม่ไหวเอานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอสุขภาพไม่ดีระวังในเรื่องของความดันนะคะระวังในเรื่องของกระดูกโดยเฉพาะกระดูกเข่า นะคะปวดต้นคอประมาณนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ นะคะให้เราออกจากปัญหาซะนะคะนี่เห็นไหมคะอ่าสิบดาบนี่เกี่ยวกับเอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังทั้งแถบเลยนะคะพี่น้องจ๋านะกระดูกทับเส้นนี่ประมาณนี้นะคะไม่ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าทำนายในลักษณะเป็นไปในทางที่ดีแก้เคล็ดก็คือเราน่าจะจบเรื่องราวแย่ๆในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเออเราจบมันไปเลยนะคะอืมจบมันไปเลยแล้วเราก็จะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะอ่าเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องขานะส่วนเลขนำโชคจะไม่บอกดีกว่านะคะบอกเลขหน้าไพ่เนาะมีเลขเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็เก้าค่ะเจ็ดหนึ่งสี่เก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะอ่ะพี่น้องวันศุกร์ก็ดีอุดมสมบูรณ์นะคะอ่าเริ่มเดือนใหม่นั้นค่อนข้างที่ชัดเจนนะลงตัวในทุกเรื่องเนาะในวันพรุ่งนี้ออกหาเงินเดินทางมีเม็ดเงินมาเจรจาก็สำเร็จนะคะติดต่อประสานงานเรื่องอะไรก็สำเร็จหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะอ่ารอข่าวก็จะได้ข่าวดีมีเม็ดเงินเข้ามานะคะบางท่านก็เดินทางจริงๆนะแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างเริ่มดีคลี่คลายนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งนะคะและก็สี่หกค่ะสองหนึ่งสี่หกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นอืมพี่น้องวันเสาร์นี่นะคะมีความรู้สึกว่าหนึ่งตึงเครียดหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ไพ่สามดาบขึ้นสุขภาพต้องระวังใครที่เป็นความดันไขมัน ส่วนของหัวใจก็ไม่ค่อยโอเคและใครที่มีวางแผนเอาไว้จะลงทุนลงหุ้นกับใครก็ต้องดูดีๆเพราะว่าขึ้นสามดาบดูว่าจะไม่โอเคนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้นะหยุดซะก่อนในเรื่องการลงทุนก็ดีนะคะพี่น้องขานะนะทุกอย่างค่อยๆอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรีบต้องรอนะคะแต่ว่าจะผ่านไปด้วยดีไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ผ่านไปด้วยดีนะคะยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ยังมีบริวารคนใกล้ชิด นะคนในครอบครัวคนรักยังให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนประคับประคองช่วยประคับประคองพี่น้องวันเสาร์นะคะให้เดินต่อได้ด้วยดีค่ะนะคะฉะนั้นแล้วใครที่กังวลเรื่องอะไรอยู่ในวันนี้เนี่ยนะในวันพรุ่งนี้เราก็จะแกะได้นะคะพี่น้องขานะเอาอย่างนั้นกัน อ่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งแปดนะคะแล้วก็สามสี่ หนึ่งแปดสามสี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรเนาะให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะ สวัสดีค่ะ